สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับที่รับชมคลิปรีวิวพระของกับผมนะครับ มาดูเหรียญเสมารวยทันใจ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนตำบลธารทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ปี 2563 นะครับผม เหรียญนี้จองมาปี 63 ครับเพิ่งส่งมาให้ครับผมร่วม2 ปีครับนี่ครับ เพิ่งส่งมา แกะเลยครับผมจองไว้ จองหลายเหรียญครับวันนั้น ไม่แน่ใจร่วม 5,000 กว่าบาทนะครับผม ทยอยส่งมาทีละเหรียญครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งครับ นี่ที่ส่งมาให้ ร่วม2 ปีนะครับผม เพิ่งส่งมา จองเลทไป 1,800 บาทได้แล้วครับเลทก็ได้นะครับผม แกะให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ร่วม2 ปีครับโอ้ลืมไปแล้วมาอีกแล้วครับ <laughs> ลืมนะครับผมกะจะไม่เอาแล้วครับ นานจัด ตังเราก็ โอนเขาเรียบร้อยตั้งแต่วันจองนะครับผม นี่เขา ส่งมาให้เขาก็เลย เอามาให้ทุกคนได้รับชมนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับผม หลวงพ่อเป็นเจ้าคุณไปแล้วนะครับ ดูครับผมเพิ่งเปิด ให้ทุกคนนี่ด้านหลังนะครับผม เหรียญเสมา โอ้สวยมากเลยครับผมหลวงพ่อพัดร่วม2 ปีนะครับเหรียญนี้ครับจองไว้ รวยทันใจ จองไปโอ้โห ไปจองที่วัดครับผม นี่โค้ดครับผมเห็นไหมครับโค้ด ทุกๆคนให้รับชมโค้ดครับผม3 4โอ้ยสวยมากพุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับ ส่งมาให้เมื่อวานนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับผม จองไว้ร่วม2 ปี ลืมไปแล้วครับกะไม่เอาแล้วครับ ทำบุญให้เขาแล้วครับเขาส่งมาครับผมให้ส่งมาก็รับก็ดีครับ กะไม่ได้ครบ ทุกเหรียญรุ่นรวยทันใจนะครับผมดูด้านหลังโอ้ยันสวยมากครับผม พุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม หลวงพ่อพัฒน์ท่านเป็นศิษย์ หลวงพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิม ตอน เป็นสามเณรนะครับ อายุ หลวงพ่อตอนนี้ก็100 ปีแล้วนะครับผมนี่ครับ เก็บสะสมไว้ครับ ให้ทุกๆคนได้รับชมครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม เหรียญเสมานะครับผม รวยทันใจรุ่นรวยทันใจแล้วที่ลึกอายุ 99 ปีนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์ ให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ชมบารมีของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ อายุ100 ปีพอดีครับผม มีโค้ดครับผมโค้ด เหรียญเสมา รวยทันใจนะครับผมรุ่นนี้ครับ ด้านหลังโอ้ยันสวยมากครับยันนี่ สุดยอดยันนะครับ ยันพระปาติโมกข์ครับสุดยอดครับเห็น ยัน สวยมากครับยัน ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ก็ ขอ สวัสดีทุกๆคนที่รับชมรีวิวพระของผมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม